มีอยู่มากมายในส่วนใดส่วนหนึ่งอันกว้างขวางของเมือง โดยมีโทษถูกเฆี่ยนตีด้วย หรือไม่แล้วแต่ความผิดที่ได้กระทำลงไป ระบบสังคมของชาวซูเวนดิสให้สิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลเป็นเรื่องสำคัญ ตราบเท่าที่เขาไม่กระทำผิดกฎหมาย หรือจารีตประเพณีของบ้านเมือง พวกเขามีภรรยาพร้อมกันหลายคนในทางทฤษฎี แต่พวกเขาทั้งหมดรับผิดชอบเลี้ยงดูภรรยาเพียงคนเดียว ตามกฎหมาย ผู้ชายถูกบังคับให้แบ่งทรัพย์สินให้กับภรรยาทุกคน ภรรยาคนแรกเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย และลูกของเธอได้รับการรับรองเป็นลูกที่ถูกต้องของบิดา ลูกของภรรยาคนอื่นๆ เป็นลูกในความรับผิด